โอ้โห สวยมาก อันนี้สีแดงสีแดง วิด้านในเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย อุ้ยหน้าจอปังมากเลยอะ่ะ มีกล่องด้วยโอ้ยสวยอะ่ะ อยากผ่อนรถจักรยานไฟฟ้าสักคัน ต้องทำยังไงดีนะ แต่เราไม่มีบัตรเครดิตนะ เขาจะให้เราผ่อนไหมอ่ะ ไม่มีงานประจำ ไม่มีสลิปเงินเดือน เขาจะให้เราผ่อนไหมนะ ทำอาชีพอิสระ มีแค่ statement เขาจะให้เราผ่อนไหมอ่ะ คลิปนี้เดี๋ยวเตยจะมาเฉลยให้ฟังว่าทางร้านของเราสามารถผ่อนรถจักรยานไฟฟ้าได้ไหม สำหรับทางร้าน NTK Store Online นะคะ ได้เปิดผ่อนรถจักรยานไฟฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ โดยจะมี 2 ช่องทางให้ลูกค้าได้เลือกค่ะสำหรับช่องทางที่ 1 นะคะสำหรับลูกค้าที่มีบัตร First Choice สามารถผ่อนสูงสุดได้ถึง 36 เดือน ในอัตราดอกเบี้ย 0.99% และสำหรับลูกค้าที่มีบัตรในเครือกรุงศรีก็สามารถผ่อนสูงสุดได้ถึง 10 เดือนค่ะ ในอัตราดอกเบี้ย 0.74% ค่ะ และช่องทางที่ 2 นะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่มีบัตรเครดิต ติดแบ็คลิสต์ก็สามารถผ่อนกับทางไฟแนนซ์ทางร้านได้ โดยใช้แค่บัตรประชาชน statement และคนค้ำ1คนเท่านั้น ก็สามารถผ่อนได้ไม่ต้องง้อบัตรเครดิตเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการผ่อนรถจักรยานไฟฟ้าของทางร้านเราไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 044-003-904 หรือ 098-589-3999 หรือทักแชทเพจ NTK Store Online ค่ะ หรือถ้าลูกค้าท่านใดอยากเข้ามาที่หน้าร้านนะคะ ก็สามารถเข้ามาได้เลยค่ะ จะมีทั้งหมดด้วยกัน 2 สาขานะคะ สาขาที่ 1 จะอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ถนนเส้นสุระ2นะคะ หรือหลังเดอะมอลล์สาขาที่ 2 ค่ะ จะอยู่จังหวัดชลบุรีค่ะอำเภอศรีราชานะคะ จะอยู่ติดกับศูนย์โตโยต้าศรีราชาเลยค่ะ ก็จะมีพนักงานมาให้รายละเอียดเพิ่มเติมหรือให้คำปรึกษาค่ะ ผ่อนง่ายได้ไว แค่วางบัตรประชาชน ก็รอรับรถได้เลย